ร่ำรวยถูกหวย
สาธุ สาธุ
โควิดไม่เป็นร่มเย็นสาธุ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 
ณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้ที่พักใจณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณแหล่งนี้สายทานใจไหลสู่เรา
กราบสวีดัสสวัสดีทุกท่านเลิกงามยามดีกับเพลงนี้นะท่านโอ้มากันมาผมเจอมาแล้วนั่นดูมีปัญหามากมีชีวาทำไมนั่งเกานั่งคันหายใจไม่ค่อยออกพอแล้วบอกให้ช่างมันคิดอะไรไม่ออกแล้วทำไม่ทันเลยอ่านไม่ออกแล้วทำไม่เกิดขึ้นไม่บอกไม่ยินดีที่ช่วยทำ
ป้าเชื่อไหมหลวงพี่ดังเพลงรวยพันล้านนี่ก็เพราะหลวงพี่ตั้งลุงเงินกองน้ำเขาข้าเรามาได้ตั้งมาติดคอตายพระองค์เหรียญหลวงพี่ดังแนะนำเหรียญพี่ตั้งเปิดจองสิ่งที่นั่งเสริมความมั่งคั่งญาติโยมเลือกกันเหรียญพี่ตั้งเสริมดวงเสริมตั้งตัวเด่นสติหัวสักเสียลาตกน้ำไม่และหมดไฟไม่ลอยของสุดท้ายสู่ของจริงที่ขายให้คิดมองพุ่งคนคนสมัย5 ปีตกของเพื่อนอายุไข
ไม่หวังกับรอช่วยแบบญาติโยมมาจากห้องตัวเล็กๆเป็นใจที่ขายรับรองแบบไหลครบถ้วนสมบูรณ์สิ่งที่ไหน9,999 สเกตไปเล่นของคนเข้ามาทำจิตอธิษฐานจะได้ปัญหาท่านมีเราความสัญญาเข้าอาจจะเดินบนทางของที่เป็นทางของคนร้องที่แม่พี่ไหวเดือนหน้าแรง
เชื่อมันไม่เจ็บแทงไม่เข้าลองดู
จะดีเหรอท่านงั้นพิสูจน์เอามีดมามึงเจอกูท่าน
สวมสับสับสุบสุบชึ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 บไม่ต้องอาจของจริงระดับตำนานสวมสับสับสุบสุบชึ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 บของมาเลือดกูเนี่ยมาแล้วแล้วเอ็งเป็นไรไหม
เป็นนี่ไหลเป็นทางเลยเลือดมึงไหลเป็นทางเลยอาจารย์
เดี๋ยวกูมา
ไปไหนอาท่าน
ไปปฐมพยาบาลใจมีไม่พอเดี๋ยวกูรอที่มันรอต้องรอพิสูจน์ทางไม่มีแรงเราไม่มีบุญบารมีคอ
ได้งานร่ำรวยถูกหวย
สาธุ
ได้เงินได้ทองคู่ครอง
สาธุ
โควิด
ไม่เป็นร่มเย็นสาธุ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 
ฟังอาจารย์ตั้งแต่ตำนานท่านนั่นมาสู่แห่ไม่ใช่ใครได้บ้างฉันเองแล้วกันทำไมได้กันกับแกเพราะจะโดนโจรปล้นแต่มีคนตามคนพ้นแต่มีลองแล้วลุงเข้าไปขีดผมดับมาเท่านั้นแหละกึบ
ช็อกโกแลต โอ้โห โอ้โหมาจากไหนเนี่ย สวยมาก
มันก็เป็นกำลังใจ
ใช่แต่ก็เพราะตัวกูนั่นไง
เป็นกำลังใจ
โอเคครับนะ